ก็สวัสดีพี่น้องนะครับกำลังเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงว่าในคุกเนี่ยหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็มันก็น่ากลัวจริงๆนะครับ วันนี้พาท่านไปเยี่ยมชมเป็นคุกสักเล็กน้อยนะครับ สมมติว่าถ้าแบ่งเวลาสามสิบนาทีนี้เป็นสามส่วนผมจะขออนุญาตใช้เวลาประมาณสองในสามนะครับ ที่จะให้เราเห็นภาพว่าคุก ที่อาจารย์เปาโลต้องเผชิญนั้นมีภาพประมาณไหน แล้วก็แล้วก็ในหนึ่งส่วนนะครับที่จะแบ่งปันก็คงจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับถึงสิ่งที่อาจารย์เปาโลอยากจะถ่ายทอดให้กับเรานะครับฉะนั้นการที่เราจะได้รับบทเรียนที่ลงลึกอาจจะต้องดูเรื่อง สภาพแวดล้อมของสิ่งที่เปาโลได้เจอนะครับ วันนี้เป็น episode แรกนะครับจดหมายจากคุกของอาจารย์เปาโลนะครับ Prison Epistle ก็คือว่าอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายถึงคริสตจักรต่างๆหลายคริสตจักรนะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีสักสี่คริสตจักรนะครับ และคริสตจักรแรกที่อาจารย์เปาโลได้นั่งลงแล้วก็เขียน คือคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปี ฉะนั้นเมื่อเราอ่านฟิลิปปี ในคำหนุนใจในประสบการณ์ เราจะได้จินตนาการภาพว่าชายคนนี้ ซึ่งก็เก่งนะครับฉลาดนะครับแต่ได้ทุ่มเทชีวิตของเขาเพื่อพระเจ้า อย่างชนิดด้วยชีวิตนะครับแล้วก็ด้วยความยากลำบากฉะนั้นเราจะมาดูว่ามีสภาพแวดล้อมอย่างไรนะครับอย่างที่ เปิดให้ฟังว่าสองในสามเราอาจจะไปเที่ยวคุกกันนิดหนึ่งและโดยเฉพาะคริสตจักรจีนเชียงใหม่ก็ทำธุรกิจเรือนจำนะครับหรือกับเด็กๆที่ ต้องควบคุมความประพฤติอะไรต่างๆพวก rehab นะครับเพื่อจะได้เชื่อมโยงกันครับ วันนี้จดหมายจากคุกอันดับแรกก็คือคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปีนะครับ อันนี้เป็นภาพแรกครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับโบราณสถานที่กรุงโรม ที่เขาไป ไปค้นหามานะครับก็อาจจะเป็นบางส่วนนะครับ สภาพคุกนะครับอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องว่า คุกที่อาจารย์เปาโลถูกจองจำในสมัยโรมันเนี่ยอาจจะแตกต่าง จากคุกในสมัยปัจจุบันนะครับ ซึ่งคุกในสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ความยากลำบากหลายประการนะครับมากกว่าคุกในปัจจุบัน เพราะว่าด้วยกฎหมายด้วยสิทธิมนุษย์นะครับไม่ว่าจะถูกจองจำก็จะต้องมีเขาเรียกว่าพื้นฐาน นะครับหลายๆเรื่องที่จะ ไม่เป็นการลบหลู่ความเป็นมนุษย์ไม่ว่าเขาต้องต้องขัดนะครับ แล้วกลับไปที่ ชีวิตของเปาโลนะครับเขาบอกว่า มันสะท้อนถึงความอดทน และความเชื่อนะครับอันแข็งแกร่งของอาจารย์เปาโลเลยทีเดียวนะครับ คุกในสมัยก่อนนั้น นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นสถานลงโทษเหมือนที่เราเข้าใจในปัจจุบันนะครับ มีจุดประสงค์ของคุก ในสมัยนั้นอยู่ สองสาม ประการนะครับ เช่นอันที่หนึ่งก็คือว่าเป็นสถานที่กักตัวชั่วคราวนะครับเพื่อรอ ผู้ที่ต้องคดีนี่นะครับรอนำขึ้นไปศาลนะครับรอการตัดสินฉะนั้นเขาก็จะเอาคนคนนั้นน่ะเข้าไปในคุกประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้หนีไปไหนนะครับอันที่สองคือคุกในสมัยนั้นก็เป็นสถานที่ สำหรับผู้ที่ไม่มีเงินประกันนะครับ ฉะนั้น ก็คงจะต้องคดีอะไรต่างๆแล้วการชดใช้เนี่ยถ้าไม่มีเงินก็อาจจะต้องเข้าไปคุกเช่นอาจจะขโมยของเล็กๆน้อยๆหรือผิดกฎอะไรในสมัยนั้นและไม่สามารถมีเงินประกันได้ก็เอาเข้าคุกไว้ก่อน อันที่สามก็คือเป็นสถานที่สำหรับกักขัง นักโทษประหารชีวิต ก่อนที่จะนำตัวไปประหาร ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่ามีความโหดอยู่พอสมควร แต่เขาเชื่อว่าจากประวัติศาสตร์เนี่ยเปาโลเองน่าจะเคยถูกจองจำนะครับ คุกต่างๆเนี่ย หลายประเภทหลายรูปแบบนะครับ ใน พระกิตติคุณบางครั้งก็ได้พูดถึงเขาก็เรียกว่า house arrest นะครับ ก็คือการคุมขังในบ้าน นะครับ เราคงเคยเห็นอดีตผู้นำของพม่าใช่ไหมครับองซานซูจีนะครับ ถูกจับแต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่าให้เกียรติแล้วก็เพื่อไม่ให้มีแรงต้านครับองซานซูจีก็ ไม่น่าเป็นปัญหานะครับเราคุยการเมืองนิดหน่อยนะครับก็ถูกจับแต่ว่าอยู่ในบ้านนะครับ ฉะนั้นเปาโลเองช่วงหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรียกว่า house arrest นะครับถูกกักกันหรือคุมขังในบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่เขาเรียกว่าผ่อนปลน สบาย มากขึ้นนะครับมีห้องน้ำมีอะไร ทีนี้เรากลับมา ดูสภาพนิดหน่อยนะครับ ว่าสภาพห้องขังเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันที่หนึ่งที่แย่ที่สุดก็คือว่า สุขอนามัยที่ ย่ำแย่จริงๆเขาบอกว่าจากที่บันทึกมาเนี่ยสิ่งปฏิกูลทั้งหลายนะครับมันสกปรกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำที่ไม่ดีนะครับเป็นแหล่งเพาะเชื้อของเชื้อโรคต่างๆอุจจาระปัสสาวะหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยเรียกว่าย่ำแย่มากๆนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมแบบนั้น แค่ว่าเออบางทีข้างบ้านเราใช่ไหมฮะเออ สร้างกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เราก็แทบแย่ครับ ดังนั้นเปาโลเองเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนั้นเลยนะครับ ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราพอจินตนาการได้ว่ามันทุกข์ยากลำบากไม่เพียงเท่านั้นนะครับเราคงจินตนาการได้ว่ามีสัตว์ มีหนูมีแมลงสาบมีเห็บมีเหาอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผู้ต้องขังนี่นะครับที่อยู่ในสภาพแบบนี้ เสี่ยงต่อการโรค แล้วก็ประการต่อไปนะครับ ขาดแคลนอาหารแล้วก็น้ำ ต้องลองคิดดูนะครับว่าอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่มีตู้เย็น ไม่มีกฎหมายบังคับนะครับฉะนั้นผู้ต้องขังจะถูกกระทำอย่างไรก็ได้ในยุคนั้น แล้วก็นักโทษส่วนใหญ่เนี่ยมักจะต้องพึ่งอาหารที่มาจากญาตินะครับที่เอามาให้นะครับหรือจากผู้คุม ที่พอจะเจียดมาให้ แล้วเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่ในสภาพที่อดอยาก แล้วก็ขาด นี่คือส่วนของอาหาร และน้ำก็เหมือนกันนะครับน้ำก็ไม่สะอาดนี้เรายังมีการกรองน้ำมีน้ำขวด อะไรต่างๆซึ่งก็พัฒนาไปมากฉะนั้นอาหารก็ไม่ดีไม่รู้เจออาหารถูกบ้างหรือเปล่านะครับน้ำก็ไม่สะอาดและไม่เพียงพอ และนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องเจอนะครับ ต่อไปก็คือว่าความแออัดแล้วก็ขาดอากาศนะครับ ห้องขังมักจะมีขนาดที่เล็กนะครับแล้วก็จำนวนผู้ต้องขังเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างมากนะครับทำให้อากาศมันก็ไม่บริสุทธิ์หายใจก็อึดอัด ลำบากกลิ่นเหม็นถ่ายเทไม่ดีนะครับแล้วท่านคิดดูนะเป็นอุโมงค์เป็นหินแบบนี้นะครับมันเรียกว่าโหย่ำแย่มาก และนี่คือเรื่องจริงที่จดหมายในฟิลิปปีทั้งหมดทั้งสี่บทของฟิลิปปีนะครับ ชายคนนี้นั่งเขียนในสภาพแบบนี้นะ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่นที่เขียนหนังสือนะประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เปาโลเจอนะครับ แล้วก็การถูกล่ามโซ่และพันธนาการนะครับ นักโทษมักจะถูกโซ่ที่เราเห็นในหนังนะครับที่ข้อมือแล้วก็ข้อเท้านะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดบาดแผลได้ง่ายติดเชื้อได้ง่ายครับ โภชนาการก็ไม่ดีครับและนี่คือความยากลำบากเปาโลกล่าวในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อสิบสามนะครับ บอกว่าฉะนั้นจึงเป็นที่กันในผู้ ประจำกองบัญชาการทั้งหมดและคนอื่นทุกคนว่าการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์ และนี่คือสิ่งที่เปาโลได้ได้เกริ่นนำในฟิลิปปีครับมันเป็นแบบนี้นะครับ อาหารน้ำอากาศอ๋อทั้งหลายนี่ไม่ได้เรื่องหมดเลยนะครับ ก็รวมทั้งคือพันธนาการ ต่อไปนะครับสิ่งที่คนคุกในสมัยอาจารย์เปาโลต้องเผชิญนะครับก็คือความรุนแรงและอันตราย อันดับแรกคือผู้คุมนะครับ ก็เข้าใจว่าในในโลกนี้ก็ยังมีนะ ถ้าทำให้ผู้คุมเขาเคืองเนี่ยก็อาจจะต้องระวัง เพราะเป็นอาณาจักรที่ใหญ่แค่ไหนนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นแดนสนธยา ยิ่งในยุคโบราณนะครับผู้คุมอาจจะทรมานทารุณกรรมนักโทษเพราะกฎหมายสิบก็ยังไม่ได้ออกใช่ไหมครับในสมัยนั้นจะทุบจะตีจะคาดเค้นจะด่าทอ ทำได้หมดเลยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ คุกก็เป็นศูนย์รวมของนักโทษ แล้วนักโทษที่ถูกพามาแต่ละคนนี่นะครับมาอยู่ในสภาพนี้ก็คือว่าเรียกว่ามีประวัติโชคโชนทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีการปล้นชิงมีความรุนแรงในระหว่างเพื่อนๆนักโทษด้วยกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมันเกิดความตึงเครียด และสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับจะมีการทรมานกันบ่อยๆครับ อาจจะมีการเค้นข้อมูล เพื่อที่จะหาข้อมูลต้องทรมานลงโทษให้รับสารภาพหรือรับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้กระทำด้วยซ้ำไป ไม่เพียงเท่านั้นนะครับสภาพคุกแบบนี้นะครับ ก็มีความโดดเดี่ยวทางสังคมแล้วก็จิตใจ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะแยะ เพื่อนเยอะแต่เราก็ทราบดีนะครับว่าเพื่อนที่อยู่ข้างในทั้งผู้คุมทั้งนักโทษนี่ก็โหดๆทั้งนั้นนะครับ นักโทษส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกโดดเดี่ยว เครียด วิตกกังวลนะครับ แล้วก็การถูกตัดขาดจากโลกภายนอกจากภายนอกเนี่ยนะครับจะทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นภาระทางจิตใจพูดง่ายๆว่าไม่รู้ว่าจะถูกออกจากคุกเมื่อไหร่ อนาคตจะเป็นอย่างไรฉะนั้นความรู้สึกนี้เป็นความที่ หนักอึ้งมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องถูกพันธนาการ นี้ก็เป็น คุกนะครับ ประตูหน้าต่างก็ไม่มีนะครับดูมันดีมากเลยนะครับลำบาก อาจารย์เปาโลเขียนจดหมาย ถึงฟิลิปปี ทั้งสี่บทเนี่ยนะครับในขณะที่หน้าท่านจะถูกจำคุกที่โรมนะครับในคศ หกสิบถึงหกสิบสองนะครับก็ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีที่แล้ว แล้วก็ทั้งสี่บทที่เปาโลเขียนนั้นเปาโลถูกจำจอง อยู่ในสภาพแบบนี้ เรื่องน้ำเรื่องอาหารเรื่องโทษเรื่องการทรมานเรื่องการใส่โซ่ตรวนทั้งหลาย มันลำบากมากแต่ว่า มันยังแสดงถึงความหวัง ความเชื่ออันหนักแน่นของเปาโลและที่แปลกใจก็คือว่ามีความชื่นชมยินดีด้วย อดทนทนอดเนี่ยก็เหมือนระดอท่องจำกันใช่ไหมครับแต่นี้แถมด้วยความชื่นชมยินดี มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อสิบสาม สิบสี่ได้พูดว่า ฉะนั้นเป็นที่รู้กันผู้ประจำกองบัญชาการทั้งหมดและคนทุกคนว่าการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้น ก็เพื่อพระคริสต์ และพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า จากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และพวกเขามีความกล้ามากขึ้น ที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว โอ้โหขนลุกเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ล่อแหลมนะครับพูดในสิ่งที่มันขัดต่อ ความรู้สึกของผู้คนคือการนับถือจักรพรรดิโรมเนี่ยเป็นเรื่องปกติ และเปาโลได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ คือเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะครับ ผิดจากความเชื่อที่โรมหรือยิวบางคนเนี่ย ในกฎบัญญัติต่างๆนี่นะครับกำลังนับถือเคารพบูชา ยกแบบสูงมากเลยนะครับแต่เปาโลได้พูดถึง ความรอดจากพระเยซูคริสต์ฉะนั้นแรงต้านนะครับเจอขึ้นสูงมากในในเวลานั้นนะครับ แต่ว่าเปาโลเองก็สามารถที่จะผ่าน ดังนั้นเมื่อเราอ่านฟิลิปปีเปาโลนะครับอยู่ในคุกจองจำประมาณว่าเขาถูกจำจองสองสามครั้งนะครับอันที่หนึ่งก็คือในเมืองเซซาริยานะครับ และในเมืองนี้เอง เรียกว่าในบ้านในวังเก่าของเฮโรดนะครับ เป็นเวลาสองปี ฉะนั้นสองปีนี้ก็ถือว่า จะ แค่บอกแค่เริ่มเริ่มเหมือนถูกกักกันนะครับยังไม่ได้โหดเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครั้งที่สองก็คือว่าถูกขังคุกในกรุงโรมอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับในกิจการบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบหกนะครับ แล้วก็การถูกควบคุมตัวในโรมครั้งแรกนี้เขาบอกว่าเป็นการควบ house arrest นะครับ ถูกควบคุมขังในบ้าน อันนี้ก็จะเบาหน่อย และที่ครั้งแรกในกรุงโรมนั้นท่านสามารถที่จะยังรับแขกได้ยังสอนได้แต่ไปไหนไม่ได้ให้อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับแล้วก็แม้ว่าจะถูกล่ามโซ่ก็ยังสอนได้นะครับ แต่ครั้งที่สาม ในกรุงโรม ซึ่งถือว่าในโรมเนี่ยเป็นครั้งที่สองรวมทั้งเซซาริยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่สาม จดหมายในสองทิโมธีที่เขียนไว้นะครับ ที่ที่เปาโลเขียนไปน่าจะเป็นฉบับสุดท้ายที่เปาโลได้เขียนก่อนที่เปาโลจะเสียชีวิตนะครับ และในครั้งที่สองนี้เองคุกนั้นน่าจะเป็นสภาพที่เลวร้ายต่างจากครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอย่างมากมายนะครับ และน่าเป็นที่เชื่อได้ว่าท่านอยู่ในคุกใต้ดิน แล้วก็เป็นคุกที่ถูกทรมานมากกว่าเดิม และคาดว่าในท้ายสุดท่านถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอ แม้เปาโลเองจะอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากใช้คำว่าแสนสาหัสก็ไม่น่าจะห่างไกลจากชีวิตของท่าน แต่ท่านยังคงเขียนจดหมาย พิสูจน์ถึงพลังของความเชื่อ ที่อยู่ในคุกเหม็นๆแบบนั้นอากาศก็ไม่ค่อยดี ฉะนั้น เมื่อเราจินตนาการถึงความเป็นอยู่ของเปาโลนะครับการที่เราจะได้บทเรียน จากสิ่งที่ท่านผู้บรรยายผมเตรียมไว้หลายข้อแต่เอาสักบางส่วนแบบเร็วๆนะครับ นะครับมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายเลยนะครับ คำนี้เราคุ้นกันดีนะครับความชื่นชมยินดีในทุกสถานการณ์ จงชื่นชมยินดี ในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชม นั่นแปลว่าความชื่นชมยินดีของเปาโลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี้หมายถึงคุก ที่อากาศอาหารน้ำความสกปรกความเหม็น การทุกข์ทรมานการล่ามโซ่ ไม่ได้มีผลนะครับนั่นแสดงว่า เปาโลไม่ได้สนใจกับเรื่องการกินการอยู่ แต่เน้นถึงความสัมพันธ์ที่เขามีกับพระเจ้า นะครับผมจินตนาการไม่ถูกนะครับว่า bonding หรือความอินในฤทธิ์เดชของพระเจ้าหรือพระคุณของพระเจ้า มันสร้างสันติสุขลึกๆแท้ๆให้กับเปาโลได้อย่างไรครับ ฉะนั้น มันแสดงถึงว่าวิญญาณจิตความคิดของเปาโลในเวลาที่อยู่ในคุกและก็เขียนจดหมายนั้นมันเป็นความชื่นชมยินดีของแท้ และของแท้ดังกล่าวไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้คุมจะดีกับเขามากน้อยแค่ไหนหรือเพื่อนนักโทษอาหารจะดีแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้าหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า ฉะนั้น ให้เราเลือกที่จะชื่นชมยินดีนะ แล้วก็มองหาแง่ดีที่เราจะขอบคุณพระเจ้าได้ยุคนี้ไม่ง่ายนะครับ มองอะไรอะไรมันก็ดูจะไม่ค่อยน่าชื่นใจมากนะ แต่เราสามารถขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆได้ถ้าเราฝึกฝนแม้ไม่ง่ายครับ เราฝึกฝนในสิ่งเล็กน้อยทำทุกวัน นะครับขอบคุณพระเจ้าเปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองนะครับมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีสันติสุขหรือที่บอกว่าชื่นชมยินดี ที่ไม่เหมือนโลกให้ ฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เปาโลอยากจะฝากให้กับเรานะครับ การที่สองนะครับ การมีใจถ่อมเหมือนพระคริสต์ ในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงเจ็ดได้กล่าวว่าจงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ ไม่ทรงถือว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะครับฉะนั้นแสดงถึงความถ่อมใจ เพราะพระเยซูคริสต์เป็น God man เป็นพระเจ้าในสภาพมนุษย์นี่นะ และฉะนั้นความรู้สึกทุกคนต้องการการยอมรับหมด มีศักดิ์ศรีต้องการการดูแลหลายๆอย่าง แต่ในข้อนี้บอกว่าพระองค์ทรงถ่อมพระทัย ยอมที่จะเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีปัญหามากมายต้องถูกทุกข์ทรมาน และยอมรับสภาพ ฉะนั้น การที่พระเยซู ได้สอนเปาโลนะครับมันทำให้เปาโลอยากจะหนุนใจ เป็นอย่างของเปาโลแม้กระทั่งท่านอยู่ในคุกว่าขนาดพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้า อยู่ในสภาพมนุษย์เนี่ย หิวได้ กระหายน้ำได้นะครับเจ็บปวดได้เสียใจได้อย่างรุนแรงนะ แต่ยอม นะครับฉะนั้นนี่คือการถ่อมใจและยอมสละสิทธิพิเศษบางประการเพื่อ ฉะนั้น อันนี้ก็อยากจะหนุนใจว่าในในการทำงานบางที คนเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของเราหรอกนะครับพวกคนก็อาจจะดูถูก อาจจะมีการฟ้องอาจจะมีอะไรต่างๆมากมาย แต่เปาโลนั้น ก็เป็นอย่างที่ว่าเป็นคนเก่งแล้วก็ฉลาดครับ เรียนรู้พระเยซูว่าเป็นขนาดพระเยซูเป็นพระเจ้าเนี่ยยังถ่อมนะครับที่จะทุกข์ทรมานในสภาพมนุษย์เนี่ยอย่างมากมายฉะนั้น การมองคนอื่นว่า ดีกว่าตัวเองนะครับแล้วไม่ได้กระทำ ด้วยความโอ้อวด และก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ แบบอย่างของพระเยซูปรากฏในเปาโลและสะท้อนถึงชีวิตของเรานะครับฉะนั้นขอเป็นกำลังใจผ่านพระวจนะของพระเจ้าที่พี่น้องที่กำลังทำภารกิจอยู่นะครับ ให้เราทำใจ พระเยซูคริสต์นะครับเหมือนดังที่เปาโลก็ได้ทอมใจต่อพระเจ้าวันนี้ความยากลำบากเนี่ยก็น่าจะทำให้เปาโลได้เรียนรู้ ในการพึ่งพาพระเจ้า ในการที่จะมองหาโมเดล มองหาตัวอย่างมองหาฮีโร่ในชีวิตนะครับ ที่เขาพบคือองค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังถ่อมในบางเรื่องไม่ได้นะครับ อีโก้มนุษย์มันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับให้มองที่พระเยซู การมีใจถ่อม เหมือนพระคริสต์คือสิ่งที่พระเจ้าอยากใจเรา ประการที่สาม การมุ่งไปสู่เป้าหมายสูงสุด ในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสาม สิบสี่ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่า ข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา เราคงเคยข้อนี้นะครับว่าเทศกาลปีใหม่ แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์นะครับ เปาโลเน้นย้ำถึงเป็นภาพของการวิ่งแข่งขัน มุ่งต่อไปข้างหน้า นะครับเปาโลไม่ได้ยึดติดอยู่กับความสำเร็จ เป็นยิวมีสัญชาติโรมมีสิทธิอะไรหลายๆอย่าง กล้าเก่งกล้า นะครับ แล้วก็ประกาศก็มีคนตามเยอะนะครับแต่เปาโลเองไม่ยึดติดอยู่กับความสำเร็จความล้มเหลวต่างๆ แต่เป็นทาสยอมที่จะรับการทรงเรียก ที่พระเจ้าเรียกเขาคือมุ่งไปสู่เป้าหมายสูงสุดนะครับ คือพระเจ้าเรียกเขาให้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นถ้าเราจะนำข้อนี้ไปใช้สำหรับอาจารย์เปาโลที่เขียนอยู่ในคุกก็คือว่าให้เราทุกคนมีเป้าหมาย ฉะนั้นเราอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของชีวิตส่วนตัวในการงานในครอบครัวนะครับในเรื่องโปรเจกต์ ให้เราฝึกที่จะต้องมีเป้าหมายชีวิต แล้วก็ไม่ควรที่จะจมปลักอยู่กับอดีตบางทีเราเราเรียนรู้จากอดีตได้ แต่บางครั้งสิ่งที่เป็นหลุมพรางคืออยู่กับอดีตมากจนเกินไป ครับเลยทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นที่จะเดินต่อไปได้ ฉะนั้นเปาโลอยู่ในคุกนะครับไม่รู้จะอยู่ในสภาพใดจะออกมาได้หรือเปล่านะครับจะทำการที่ต้องการทำได้มากน้อยแค่ไหนเขาไม่ได้สนใจ เขามองถึงการทรงเรียกของพระเจ้าและฝากอนาคตของเขาไว้กับพระองค์ ฉะนั้นด้วยความมุ่งมั่นให้เราโฟกัสอยู่กับเป้าหมาย แต่ในบริบทนี้นอกเหนือจากความเป็นอยู่ในโลกนี้นะครับก็คือว่าการที่พระเจ้าทรงเรียกเรา นะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเรียกเราทุกๆคนในเรื่องที่แตกต่างกัน บางครั้งเป็น frontline อยู่ในสนามรบเลยนะครับบางครั้งเป็นเหมือนกับ back office คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นการทรงเรียกที่พระเจ้าได้ทรงเรียกฉะนั้นอย่าไปจมปลัก ให้มองอนาคตให้มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ อะไรที่มันควรลืมได้ก็ลืมไป ครับพระเจ้าได้จัดเตรียมรางวัล ถ้าใครสนใจเรื่องรางวัลนะครับหรือ the crown of life the crown of righteousness อะไรเยอะแยะนะครับของคริสตจักรเราลอง ได้ ดังนั้นรางวัลพระเจ้าจัดเตรียมสำหรับคนที่พระเจ้าเรียกแล้วได้ตอบสนองต่อแผนการของพระองค์ ต่อไปครับ สันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ ผมว่ายุคนี้นี่เหมาะมากๆเลยนะครับกับข้อนี้ คนติดคุกอย่างเปาโลบอกว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่ ขอการอธิษฐาน และการวิงวอนพร้อมกับการขอบคุณแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความ ไม่ต้องพยายามที่จะลืม นะครับ หรือมันยากมากนะครับที่เราจะเอาความกังวลนั้นหายไป ด้วยหลักการทั่วๆไป แต่สิ่งที่พระเจ้าบอกเคล็ดลับสำคัญคือการอธิษฐาน สมมติว่ามีเรื่องหนี้สิน มีเรื่องสุขภาพมีเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งมันทำให้เรากระวนกระวายมากๆนะครับ พระเจ้าบอกว่า ให้ ผมเข้าใจว่าน่าจะมากกว่าหนึ่งครั้ง พอดีมากกว่าหนึ่งเวลาในแต่ละวัน ฉะนั้นการอธิษฐานจะเริ่ม ท่านเคยเป็นไหมครับว่าท่านไม่สบายใจในบางเรื่องเนี่ยได้เจอเพื่อนที่เข้าใจนะครับไม่ได้ประณามท่านนะครับแล้วเราได้ระบายท่านรู้สึกดีไหมครับ รู้สึก นักจิตบำบัดก็คืออย่างน้อยเนี่ยเขาก็ให้ผู้ที่ต้องมีปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ยระบายนะครับพูดแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็อาจจะได้นำ การอธิษฐานก็คล้ายๆเช่นนั้นนะครับเมื่อเรามีความกระวนกระวายเป็นทุกข์ใจ ค่อยๆอธิษฐาน ทั้งทั้งที่พร้อมทั้งที่อยากไม่อยาก ให้เริ่มอธิษฐานคุยกับพระเจ้าบ่อยๆครับแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น สันติสุขก็จะเริ่มเข้ามา และนี่นี่บอกว่าวิงวอนกับการขอบ ผมผมชอบคำว่าขอบพระคุณ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะใช้ว่า gratitude บางทีเห็นคนอื่นเขามีเงินหมื่นเรามีเงินร้อยเงินพันเราก็อยากจะได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแต่ที่มีอยู่เนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจ ไม่มีความสุขรู้สึกว่ามันยังไม่สะใจ ฉะนั้น ลักษณะแบบนี้มันจะทำให้สันติสุขเนี่ยมันจะไม่เคยเข้ามาใน เมื่ออธิษฐานขอพระเจ้ามีเรื่องอะไรต้องขอบคุณพระเจ้าเลยนะ ผมเนี่ยบางทีบอกตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหวันนี้สายตามองเห็นได้นะครับเออมีพี่น้องบางท่านเนี่ยมองไม่เห็น นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยก็ให้ท่านมี สิ่งที่จะขอบพระคุณนะเป็นคนที่สูญเสียสายตาก็ยังมีญาติมิตรมีครอบครัวมีคุณแม่คอยดูแล นั้น มีสิ่งไหนไหมครับที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้า ให้ขอบคุณพระเจ้า สันติสุขจะเข้ามาผ่านการอธิษฐาน และขอบพระคุณฉะนั้นเปาโลอยู่ในคุกเนี่ยก็คงเข้าใจตรงกันนะครับว่าอาหารก็ไม่ดีอากาศก็เหม็นน้ำก็สกปรกหนูก็วิ่งไปวิ่งมา แต่เขาบอกว่าสันติสุขเนี่ยยังมาได้ ถ้าเราจะฟังใครสักคนหนึ่งเราควรจะฟังคนที่มีประสบการณ์จริงประสบการณ์แท้นะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตฉะนั้นวิธีการจัดการกับความวิตกกังวลนะครับเปาโลบอกแล้วนะครับอธิษฐาน จาก แล้วท่านจะเผชิญ กับทุกๆเรื่องในชีวิตได้เหมือนเปาโลที่หนักกว่าเราหลายร้อยเท่า ท่านก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ประการสุดท้าย เผชิญได้ทุกสิ่งนะครับโดยพระคริสต์ ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ข้อนี้เป็นข้อกำลังใจสำหรับพ่อ แม่สำหรับผู้นำครอบครัว สำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพความเป็นอยู่นะครับเยอะแยะมากมาย โดยพระคริสต์ ฉะนั้นเมื่อเราเพียรพยายามลองอะไรสักอย่างได้สักช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเรานะครับแต่ในที่สุดแล้วเปาโลอยู่ในคุกครับ มันเป็นหินนะมันจะ แหกคุกออกมาก็ยากนะครับแต่ท่าน รู้ว่าท่านเผชิญสารพัดอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังท่าน วันนี้ขอกำลังใจที่เปาโลได้เขียนจดหมาย นะครับที่อยู่ในคุก น้องนะครับในเมืองฟิลิปปีแล้วก็จากที่เชียงใหม่ด้วย แล้วก็อธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าขอให้จดหมายในคุกสร้างชีวิตให้กับเรา มีสันติสุขมากขึ้นมีความชื่นชมยินดีมากขึ้น และสามารถที่จะมีเป้าหมายในชีวิต และผ่านได้ในทุกเรื่องและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราเรียนรู้จากจดหมายนี้โปรดพระพรการนมัสการเราต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน